โบ โบ จริงกว่าป้า วายก็ไม่ตีวายใจว่าอยู่ยากจนก็เพอแล้ว แต่ว่าจนกันจริงไม่ใช่จนน้อยๆเจ้าตายวังนี้พวกก่อตายกันเป็นส่วนย่อย
กิจรันเหรอ
ไม่ใช่กิจจันแต่มันตัน
ต้องผู้ก่อตายแต่ว่าจนขนาดไหน
จนขนาดนัก แล้วกูไม่จนว่าคนแกผู้ก่อตายนั้นเลย ตาย กูที่พูดว่าไม่ตั้งจือเจือกอยู่นี่ อ้าว จนกลั้นจนไอ้เปียกกันนั้น ให้ลำบาก อันเมียยกให้เพื่อนแล้ว จ่ายตังแกล้งอีตายโอง
เมียนายเปียกนี่
พระเจ้าค่ะ วันนั้นผมให้ไว้18,000ไปเที่ยวโลตัสไปได้โลกมามาตัวหนึ่ง13,000เราก็อีตายโองแล้วไปป่ามา คนยิ่งรักมาเป็นธรรมดา ก็อย่ารักให้มากว่าพัวนะ ไอ้นี่ไปลาดเจอไก่ต่อได้มาเจอปีกพอกับพัวให้แดกคอ ใช่ไหมให้กินปีก มันว่าขี้บินเตียวอะ มามึงตัวเบิ้ลแปดตัวย่อยมา ไอ้เล็กว่าลูกรอกแล้ว เวลาเอาพวกโลกบมากันเต็มหมดนึกว่าอ้อยควัก วัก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  มามึง ทำนุยนอนเวลาก้าวนอนก้าวนอนก่อนกู ไม่ได้นอนกับเจ้าก้องไม่นอนโอ้ตั้งคืนเลย มาตัวเอียดนั้น นอนกลางดูพอเราอันไปกอดเมียก็เคยอย่างนี้ หึ่งจินบ้า โรกูยีกูอะไรอ้นแล้ว บาด เจอเปลือกกล้องมึงมาไอ้กุยโน่ ไอ้กุยโน่ ตัวเติบประมาณเลี้ยงได้วันแล้วไอ้กุยโน่เติบไรว่าชื่อไอ้กุยโน่วิ่งขึ้นนอนในวีข้อเยียบเจแล้ว เบิ้ลแปดแปดเดียวจูน เลี้ยงมาก็เลี้ยงตัวเย่ยๆไว้พอได้กว้าวบาน
ปูนแก้วก็เลี้ยงด้วยเยอะ
กับ กองป้มมารัง แล้วเฮาไม่ต้องห่วง
เฮาเสียงดัง
เฮาตั้งตัวนี่ แหล่มาไม่เห็นแล้วเฮาไปเดินดำมาตูนลูกว่าแล้ว ปันในไรปุ่นแกมามึงแกเลี้ยง ฮะ ว่าปันในไรมามึงแกเลี้ยงนั้น ปันในไรแล้วแต่ว่าเราเปิดตู้กาวอง ถึงตู้เปิดไม่ออกไอ้ ล็อกไว้เหรอ มาแต่ว่าปอมึงจ้องกับแม่มึงล็อกไว้แหละ แล้วก็อยากไอ้ร้อย ก็ว่าปันมอกไอเตอร์ ปีงแควบกินแล้วก็กันไอ้ตายบ้า แล้วเหนื่อยนี่กระเป๋าว่าจังกลมตอนนี้ โรคไปใกล้เจ็บกับหมากเหลือเกิน ตอนนี้ต้นคิดแล้วนู่นลูกเบาผมใกล้นอนอยู่โรงพยาบาล
ลูกชาย
กับ ตกก้นมังตกแดดมัง
เป็นโรคไอ้ไรอ่ะ
บาดทะยัก
พอแล้วตกวนบางตกแดดบางเหลี่ยมเกี่ยวอะไรกับบาดทะยัก
มันจามมูกไปต่อไปแล้วกูดหลัก นอนโรงพยาบาล5 คืนแล้ว
ให้หรือไม่ลูกอ่ะ
ลูกให้แต่คืนแรกแม่มจอกตกใจกายานอนต่อ3 คืนแล้ว น้ำเกลือจ้องกูวัด37,000ไม่ไหวโรงพยาบาลเอกชน
พี่ทองจะแต่งงานเหรอคะ
ครับ
น้องดีใจด้วยนะพี่ทอง พี่ทองจะแต่งกับใครอะคะ
อ๋อ ที่ยกเรื่นแล้วเจ้าก้องดินไม่รู้ที่ <laughs> จ้อง <laughs> แม่มึงตกเบอร์ไอ้แก้ว
พี่ทองจะแต่ง